สวัสดีครับ ผมชื่อบอลนะครับผม ปัจจุบันทำอาชีพเป็นเซลล์ขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับผม ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นโรคภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ เวลาผมไปพบลูกค้าตามร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับผม พอผมเจอฝุ่นเจอควันเนี่ย ผมจะมีอาการน้ำมูกไหลคัดจมูก แล้วก็จามหนักมากเลยเนาะ จนกระทั่งเพื่อนผมแนะนำให้ผมกินอาหารเสริมตัวนี้เนาะ นี่เลยนะครับ Balance U Core นะครับผม เป็นอาหารเสริมที่ผสมสารสกัดจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีสารสกัดผสมกันในนี้ทั้งหมด สิบสาม ชนิดเลย ดีมากๆเลยเนาะ ผมกินไปได้แค่ สอง กระปุกนะครับ นี่เป็นกระปุกที่สามเนาะ จากที่ผมแพ้ฝุ่นแพ้อากาศนะครับผม ตอนนี้ก็คืออาการเหล่านั้นนะผมไม่มีเลยนะครับผม ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังผมอยู่แล้วเป็นภูมิแพ้เหมือนกับผมเนาะ ถ้าอยากหายผมขอแนะนำเลยตัวนี้เลยเนาะ หายจริงรักษาได้จริงด้วยนะครับผม แล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.นะครับผม สำหรับใครที่สนใจเนาะ ก็หาซื้อได้กับตัวแทนบาลานซ์ทั่วประเทศเลยเนาะ อ่ะ รักษาก่อนหายก่อนเนาะ